สวัสดีครับทุกท่านมาพบกันอีกครั้งนะครับและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศที่ยอดเยี่ยมณเอสตาดิโอเมสตายารังของทีมบาเลนเซียแห่งนี้ครับ
Real Madrid.
วันนี้คุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตกฤกุลครับพร้อมแล้วครับที่จะทำหน้าที่บรรยาย
Con el 30, Carlos Alberto Tevez. Con el 28, Cristiano Ronaldo.
และนี่ครับคือเรอัลมาดริดครับ และนี่คือทีมบาเลนเซียครับ เกมเริ่มแล้วครับวาเลนเซียเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น นะครับเขาพยายามเตะยาวขึ้นไปนะครับให้ตัวริมเส้นครับรออยู่แล้ว
คริสเตียโนโรนัลโด
และตอนนี้เรอัลมาดริดครับเดินเกมบุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับ เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ ลูกนี้ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ บาเลนเซีย ตั้งเกมขึ้นมาแล้วครับ
โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโด
จังหวะนี้ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ออกตัวไปก่อนนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
กาเบรียล
ลูกนี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับกระดกบอลไปได้สวยครับ ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย เอาละครับตอนนี้บาเลนเซียเริ่มตั้งเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ และหลังจากเริ่มเกมขึ้นมาบาเลนเซียก็เป็นฝ่ายได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว
คริสเตียโน โรนัลโด
ลูกนี้ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ บาเลนเซียได้ฟรีคิกครับ
คาร์ลอส เตเวส
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมก่อนแล้วนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
Van a añadir 3 minutos de juego a esta parte.
เปเป้ คริสเตียโนโรนัลโด
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดครึ่งแรกแล้วครับ เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
คาร์ลอส เตเวส คริสเตียโนโรนัลโด
และตอนนี้เรอัลมาดริดครับเดินเกมบุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
เอาครับเรอัลมาดริดทำประตูได้แล้วครับ และเขายิงลูกนี้ได้อย่างเฉียบขาดจริงๆครับ บอลเข้าไปตุ้มตาข่ายเลยนะครับหมดสิทธิ์สำหรับผู้รักษาประตู
เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆครับดูลักษณะการยิงนะครับไม่ใช่ทักษะนะครับ มันเข้ามุมประตู เลย
Cambio en el terreno de juego.
และตอนนี้บาเลนเซียกำลังจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ
Gol del Real Madrid. En el minuto 54, número 28, Cristiano Ronaldo.
โอ้บอลมันหลุดออกนอกกรอบไปเยอะเลยครับ ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ และเขาก็ยิงเลยครับ และก็เป็นอีกครั้งครับ ที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
Cambio en el terreno de juego.
ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว ลูกออกไปครับจะเป็นลูกตั้งเตะออกมา
มุลเลอร์
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ คริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ สำหรับนักเตะทุกคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ยิงได้2ลูกในเกมเดียวก็ต้องดีใจอย่างสุดขีดอย่างนี้แหละครับ บาเลนเซียแพ้ในเกมนี้ครับ
Y marca el Real Madrid en el minuto 75, número 28, Cristiano Ronaldo.
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
มุลเลอร์ คริสเตียโนโรนัลโด ดานิเอล วาส
เอาละครับตอนนี้บาเลนเซียเริ่มตั้งเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหแล้วดูครับเขาปล่อย โอกาสทองให้หลุดลอยไปเลยครับ
Cambio en el terreno de juego.
ดานิเอล วาส
Van a añadir 3 minutos de juego a esta parte.
ผู้ตัดสินที่ 4ชูป้ายทดเวลาแล้วนะครับทด3นาทีครับยังไม่แน่ครับยังต้องลุ้นกันต่อครับ แล้วก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดล้ำหน้าครับ เอาละครับเกมจบแล้วครับแล้วก็เป็นชัยชนะอีกหนึ่งนัดของเรอัลมาดริด